สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่ง พวกเราจะมาแพร่คลิปวิดีโอสั้นในหัวข้อเรื่องทำดีด้วยใจถวายแด่องค์ราชัน ภายใต้หัวข้อเรื่องวิถีเด็กไทย น้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ
โดยใช้หลักการ สาม ดี โมเดลในการดำเนินงานประกอบด้วย โมเดล ดี หนึ่ง Design หมายถึงการออกแบบกิจกรรมต่างๆของนักเรียนแกนนำที่จะใช้ในการขับเคลื่อนให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายให้สอดคล้องกับพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในทั้งสี่ข้อ โมเดล ดี สอง ดู หมายถึงการลงมือปฏิบัติด้วยการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่สอดคล้องกับพระบรมราโชบายด้านการศึกษาได้แก่ หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองนักเรียนโรงเรียนท่าข้ามวิทยาคารปฏิบัติและเข้าร่วมกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมเคารพธงชาติในตอนเช้าของทุกๆวัน กิจกรรมกล่าวคำปฏิญาณ โดยนักเรียนโรงเรียนท่าข้ามวิทยาคารมีการกล่าวคำปฏิญาณตนหลังจากร้องเพลงชาติ สวดมนต์ และดูอาในทุกๆวัน กิจกรรมวันสำคัญของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ได้แก่กิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทร์เทพยวรางกูล กิจกรรมรักการอ่านของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนท่าข้ามวิทยาคารมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ปฏิบัติตนตามค่านิยมที่ดีงาม ตามที่สถานศึกษากำหนด เป็นพลเมืองที่ดีต่อชุมชน สังคม และประเทศชาติ มีใจรักและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม นักเรียนโรงเรียนท่าข้ามวิทยาคาร ปฏิบัติและเข้าร่วมกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมพิธีไหว้ครู กิจกรรมบรรยายธรรมศาสนาอิสลามกิจกรรมอบรมต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรม กิจกรรมต้านทุจริต กิจกรรมสมโภชเทียนพรรษา ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนท่าข้ามวิทยาคาร เป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทีต่อครูบาอาจารย์ มีคุณธรรมในการดำรงชีวิต ประพฤติตนในสิ่งที่ถูกต้อง รู้จักแยกแยะสิ่งที่ผิดชอบชั่วดี ปฏิเสธและห่างไกลอบายมุขทุกชนิด สาม มีงานทำ มีอาชีพ นักเรียนโรงเรียนท่าข้ามวิทยาคาร ปฏิบัติและเข้าร่วมกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมการทำขนมดอกจอก ในรายวิชาการงานอาชีพ ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับนักเรียน กิจกรรมตลาดนัดโรงเรียน กิจกรรมการจัดทำผ้ามัดย้อมเสริมอาชีพ กิจกรรมพัฒนาทักษะทางวิชาการ ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนท่าข้ามวิทยาคาร มีทักษะชีวิต ทักษะด้านวิชาการที่สามารถนำไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์ในการสร้างอาชีพให้ตนเอง สร้างรายได้ มีงานทำ สามารถจุนเจือและเลี้ยงดูครอบครัว อีกทั้งสามารถนำไปพัฒนาชุมชนให้มีความเข้มแข็งด้วยการรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชน สี่ เป็นพลเมืองที่ดี นักเรียนโรงเรียนท่าข้ามวิทยาคาร ปฏิบัติและเข้าร่วมกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมสภาชวนน้องมาเรียน กิจกรรมพหุวัฒนธรรมสัมพันธ์ กิจกรรมวันสำคัญของชาติ กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมเสริมประสบการณ์ชีวิตด้วยจิตสาธารณะ ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนท่าข้ามวิทยาคาร รู้บทบาทหน้าที่ของตนเอง ในการช่วยขับเคลื่อนให้โรงเรียนชุมชนสังคม มีการพัฒนา อันจะนำไปสู่ความเจริญก้าวหน้าของประเทศชาติ ดำรงตนเป็นพลเมืองที่ดีของไทยและสังคมโลก โมเดล ดี สาม Development หมายถึงการพัฒนาด้วยการให้นักเรียนได้นำสิ่งที่ได้ปฏิบัติตามโมเดล ดี หนึ่ง และโมเดล ดี สอง พัฒนานักเรียนในการเข้าร่วมการประกวดหรือแข่งขันทักษะทางวิชาการเพื่อพัฒนาตนเอง พัฒนาโรงเรียน นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาด้านคุณธรรมและจริยธรรม ด้วยการจัดทำโครงงานคุณธรรมระดับห้องเรียน ระดับโรงเรียนอีกด้วย นำมาซึ่งผลงานและรางวัลต่างๆมากมาย เช่น โล่รางวัลชนะเลิศการจัดทำหนังสือเล่มเล็กการป้องกันการทุจริต รางวัลชนะเลิศการจักสานไม้ไผ่ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการประกวดโครงงานคุณธรรมระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย และรางวัลชนะเลิศการนำเสนอผลงานโรงเรียนคุณธรรมเป็นต้น